ท่านใด ที่มี budget ในการหารถนะครับในงบประมาณที่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทผมมีมานำเสนอและเป็นรถดีด้วยเป็นนิสสันซันนี่นะครับ Neo เป็นรถมือเดียว แปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อรถสภาพดีไปเลยนะมันจบ ไม่เสียเวลามาแน่นอนรถราคานี้คุณภาพก็ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็รถคันนี้นะครับที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยไฮไลท์เลยนะครับยิ่งกว่า book service นะมีการจดบันทึกนะครับตั้งแต่ตอนซื้อก็มาเลย วันนี้นะครับเราจะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่นะครับของร้านเราหนึ่งคันนะครับต้องบอกเป็นรถ rare item นะครับท่านใด ที่มี budget ในการหารถเอาไว้สำรองสักหนึ่งคันหรือจะเป็นรถใช้งานหลักก็ตามนะครับในงบประมาณที่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทผมมีมานำเสนอและเป็นรถดีด้วยนะครับคันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย เป็นนิสสันซันนี่นะครับ Neo นะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียว แปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถที่มีประวัติดีนะครับเข้าสู่ตลอดและภายในต่างๆเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับอ่ะไป นีโอนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยเป็นรถมือเดียวออกป้ายแดงนะครับเป็นรถเจ้าของเดียวเลยนะครับแล้วก็รถเจ้าของรถเป็นอาจารย์นะครับเป็นคนละเอียดมากดูแลรถมาดีมากเพราะไม่งั้นรถยังไม่สภาพแบบนี้สีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยยังเป็นสีที่ดำนะครับเป็นสีดำที่ยังคงเงา ฉ่ำหรือแบบนี้นะครับยางปี สองพันสิบแปด นะครับแต่สภาพดอกยางเนี่ยไม่ได้ใช้เลยดอกยังหนา นะครับยังนุ่มอยู่เลยนะครับเอาเล็บจิกเข้าไปไม่ได้แข็งนะครับวิ่งเงียบอยู่เลยเป็น Bridgestone นะครับทั้งสี่เส้นภาษีสิงหาหกหก ครับรถสวยสภาพสีโดยรวมเนี่ยเรียบร้อยเลยจะมีลักยิ้มบ้างนะครับตามการใช้งานเดี๋ยวพาไปดูว่าตรงไหนจุดนะครับที่มันจะมีบ้างเนี่ยก็จะเป็นนี้ ก็เป็นลักยิ้มตรงนี้นิดหน่อยหน่อยนะครับประมาณนี้อยู่แค่นี้เองนะเรามาดูภายในกัน เห็นไหม เรียบร้อยเลยนะครับใครจะซื้อรถรุ่นนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าในตลาดเนี่ยผมเห็นมีขายกันตั้งแต่ หกหมื่นก็มีเจ็ดหมื่นก็มีแปดหมื่นก็มีเก้าหมื่นก็มีหลากหลายนะครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน ท่านซื้อรถสภาพดีไปเลยนะมันจบมันจบกว่าแล้วมันพวกก็ใช้งานได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดรถราคามันถูกกว่านิดนึงผมลองขับดูช่วงล่างต่างๆนะครับคันนี้ก็ช่วงล่างแน่นนักเบาะหลังนะดูหนังดูสภาพนะครับ ไม่เสียเวลามาแน่นอนรถราคานี้คุณภาพก็ยังคงเหมือนเดิม รถการันตีให้นะครับไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อนะครับเลขไมล์แท้ เราการันตีให้นะครับหากพบเจอว่ามันไม่ใช่เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคานะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยครับเป็นรถอาจารย์ใช้มือเดียวมีประวัติเข้าศูนย์มีอะไรพวกนี้ครบ เดี๋ยวเอารายละเอียดให้ดูเปิดฝาท้ายให้ดู นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับยางอะไหล่อยู่ครบเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบแล้วก็ดูพวกน็อตนะ เดิมๆเลย นะครับตะเข็บ ซีลต่างๆเดิมนะครับซอกท้ายรางน้ำซ้ายขวาเนี่ยเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยเป็นรถที่ ขับง่ายจอดก็ง่ายไม่ต้องพิธีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วมันรถมันคันมันไม่ใหญ่และที่สำคัญรถราคาเนี้ยถ้าได้สภาพดีก็ดีเลย ดูห้องเครื่อง นะครับว่ามันกิ๊บแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าว้าว ห้องเครื่องเนี่ยไม่มีเยิ้มเห็นไหม อาจารย์ก็ดูแลมาดีก็เรียบร้อยอย่างที่ท่านเห็นตามรูปเลยนะครับมันรถนะการันตีเลยว่าสำหรับท่านที่อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูแล้วอยากตัดสินใจเนี่ย รถขับดีครับ ช่วงล่างก็แน่นนะครับแล้วก็ การขับขี่ต่างๆโอเคเลยใช้งานได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นรถใช้ได้จริงนะครับในราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับเผื่อท่านใดสนใจอยู่นะพาไปชมข้างในกันดูเบาะก่อนนะครับเบาะเนี่ยมันอาจจะมีร่องรอยการใช้งานนะครับมาบ้างนะครับสำหรับรถก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะมีแค่นี้เองนะครับแล้วก็มีเบาะมันก็จะมีย่นๆหน่อยตรงนี้แค่นั้นเองนี่มันเป็นเบาะ original ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีเลยนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับบางทีขับอยู่ทำไมวิทยุมันไม่ดังมันยังเป็นมันยังเป็นความคลาสสิกคือมันยังเป็นเสา อากาศที่อยู่ข้างบน ต้องคอยดึงอยู่นะครับไม่งั้นมันไม่ชัดอ่าดูนี่เปิดให้ดู ให้ดูคันนี้ ยังอยู่ในสภาพที่ เรียบร้อยโอเคนะครับอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย ที่ใส่แว่นนี่เช็คให้นะครับ บังแดด นะ นี่เลขไมล์นะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยกิโลเมตรนะสำหรับยางเร่งเครื่องเล่นเกียร์ต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยช่วงล่างต่างๆไม่มีดังขับทดสอบให้เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ลองแวะมาชมรถที่ร้านเราดูได้ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าซอยสามสิบเก้านะครับท่านต้องเข้าซอยมาประมาณสิบห้าเมตรร้านจะอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยากหรือถ้ามาไม่ถูก search จาก Google Map สามสิบสอง Auto Car พิมพ์ตามนี้นะครับอยากโทรถามก็เบอร์โทรตามที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สอง นะครับหรือไม่อยากโทรอยาก add ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ตามนี้นะครับ ที ที สามสอง เอฟ ซี สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับนะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับอ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกสารนะครับของรถนะครับของคันนิสสันนะคู่มือวิทยุนะครับแล้วก็พวกเครื่องมือรถต่างๆนะครับอยู่ในนี้มีวัดเข้าอยู่ที่ศูนย์ตลอดนะครับต้องบอกแบบนี้เวลาที่เราจะซื้อรถพวกนี้ รถราคาที่มันไม่ถึงแสนเนี่ยโอเคเราก็จะมาเนื่องเฟ้นคัดหารถที่มันเป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้มือเดียวอย่างที่บอกอันนี้กุญแจชุดสำรองนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนี่นี่ไฮไลท์เลยนะครับยิ่งกว่า book service นะครับก็คือ อาจารย์นะครับก็มีการจดบันทึกนะครับตั้งแต่ตอนซื้อก็มาเลยนะครับก็มีการ maintenance อะไรไปบ้างนี่แกจดละเอียดนะดูดิ นะครับแกก็จะบอกอยู่ทำไปเท่าไหร่ไปวันที่เท่าไหร่นะครับก็จะมี ครบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าแกเป็นคนรักรถนะครับรักรถจริงๆนะครับร้านนี้ก็เป็นใบเสร็จศูนย์นะครับตอนนี้ สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้านะครับก็ตามนี้เลยนะครับรายละเอียดเลขเลขไมล์ที่เข้าไปที่ศูนย์วันที่เช็ควันที่สิบเจ็ด เดือนสิบเอ็ดปียี่สิบสองนะครับแล้วก็ เข้าสู่นิสสัน นี่ระยะทางนี่เห็นไหม อยู่ประมาณนี้ สองหนึ่งสามนะครับเพราะฉะนั้นรถก็บอกอยู่ว่าโอ้โหใครซื้อรถอย่างนี้นะครับได้ประวัติแบบนี้เนี่ย โชคดีนะครับว่าเจ้าของรถก็ดูแลมาดีนะครับแล้วก็ได้ของเขาไปใช้ต่อนะครับ